สวัสดีครับ วันนี้ผมมานะชัยนำเหรียญเหรียญนี้ราคา ห้า บาท ออกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เป็นเหรียญเกี่ยวกับวาระ World Food นะครับ Day ขององค์การอาหารแห่งสหประชาชาตินะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของประเทศไทยเราในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะครับ ให้ชาวโลกเขารู้ว่าเราเป็นครัวของโลกนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่มีความสำคัญนะครับ สำหรับภาพด้านหลังนั้น เป็นภาพรวงข้าว เป็นภาพปลา เป็นภาพผักผลไม้ของเรานะครับ ขอก็ให้คนไทยเราได้ภูมิใจนะครับ ว่าเราเป็นครัวของโลก เป็นแหล่งผลิตอาหารเลี้ยงประชาชนของเราเอง และยังมีส่งออกส่งขายไปต่างประเทศด้วยนะครับ ท้ายนี้ขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สวัสดีมีความสุขทุกท่านครับ ขอบคุณครับ